ซึ่งทางฝั่งของ Deepery จะอยู่ทางขวานะครับผมแล้วก็ Kitchen Light อยู่ทางซ้ายเป็นการแข่งคัดเอาห้าคนไปแข่งขันนะครับของรายการโอโซนที่สิบครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วกดได้เลย ผมเป็นแค่ผู้ชมนะไม่ได้เป็นกรรมการให้เวลาในการแข่งของเขาเหมือนปกตินะครับผม มา โอเค ทางฝั่งของ Kitchen Light จะมาในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับแข่งนัดเดียวนะแข่งนัดเดียวแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับทาง Deepery ก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง โอเคตัวผู้เล่นก็ดูๆกันเลยแล้วกันในนี้นะครับผม ไล่ๆมาเลย ผมขอพูดคร่าวๆสั้นๆแล้วกันนะครับของทางฝั่ง Kitchen Light ผู้รักษาประตูเป็น บุฟฟอนกองหลังมี อัลเวสนะครับรามอสวิดิตโลโฮครับกองกลางเป็นอลองโซนะครับผมมัสเคโรโนกลางลุกเป็นเน็ตเวดกองหน้าเป็นโรนโดเคสโปแล้วก็ลูคัสโพโดสกี้นะ โอเค ทางฝั่งนี้ก็ น้อยเออร์โบซิงว่าไม่ทันแล้วโอเคไม่เป็นไรตามนั้น นะครับเสื้อสีเสื้อสีเสื้อโอเค ไป โอเค ทางคิชไลจะเคลียร์ก่อนนะครับ มาในชุดสีเหลืองกางเกงสีดำ บอลมาอยู่ที่มัสเคโรโน เน็ตเวดเน็ตเวดมองหาเพื่อนเน็ตเวดมาที่โพโดสกี้เคสโบ เคสโบมาที่คริสเตียโนโรนัลโด คืนที่เคสโบมาที่โรนโดโรนโดอีกทีโรนโดยิงโอ้โหโรโดสกี้ซ้ำครับขึ้นนำเร็วครับ หนึ่งศูนย์ เอาละครับงานงอกดีเพอร์รี่แล้วครับผมโดนไป หนึ่งศูนย์ อย่างรวดเร็วนะครับผม แลมพาร์ดมาที่ตอเรส คืนมาที่มาติช โบเซ่โบซิงวา เมสซี่ แลมพาร์ด มาที่ตอเรส วิดิต มาดาวิดลุย โบซิงวาเมสซี่ คืนที่โบซิงวา มาติช เฟเดริเปลุยมาที่แลมพาร์ดแลมพาร์ด ขึ้นมา แลมพาร์ดมาอิบราไม่ได้ครับผม โอเค บอลมาอยู่ที่โลโฮ เน็ตเวท ไปที่เคสโบ ลูคัส โพโดสกี้ คริสเตียโน โรนัลโด โอเค เน็ตเวท คืนลูคัส โพโดสกี้ พอโดสกี้ ลูคัส โพโดสกี้ขึ้นไปที่ โดนแย่งครับโอซิงวา โอซิงวามาที่ตอเรส ตอเรสมาที่ ลัมพาร์ด อิบราฮิโมวิช ขึ้นมาที่ตอเรส ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นักแข่งอีกคนหนึ่งกำลังมา โอเค เปลี่ยนที่เมสซี่ เมสซี่ ยิงหลุดกรอบครับ ลูกนี้ยังตีเสมอไม่ได้ บอลมาอยู่ที่ ลัมพาร์ด โบซิงวา เมสซี่ ตอเรส <coughs> ลัมพาร์ด ลัมพาร์ด มาที่ตอเรส สลาตัน สลาตันอิบา สลาตันอิบายิงนำครับ โอ้โห ตีเสมอครับ โทษทีครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ จากสลาตันอิบา สองพันสิบเอ็ด นะครับผม เนตเวด มาที่มัสเคราโน เนตเวด อลองโซ คริสเตียโน โรนัลโด เนตเวด ลูคัส โพโดสกี้ โรนัลโด เคสโบ อือหือ ลูกนี้ยิงหลุดกรอบครับ สำหรับเพอร์นันเคสโบ ฟอนโดตอเรส ตอเรส ไม่ได้ครับลูกนี้ มาที่โรนัลโด ฟิลิปเปลุย แลมพาร์ด ตอเรส คืนที่แลมพาร์ด มาที่ตอเรสอีกลูกหนึ่ง เอาเวสครับตัดไปได้ครับ โอ้โห ครึ่งแรกครับ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม ระหว่างดีเพอรี่กับคิชเช่นไล ครึ่งหลังเริ่มครับผมบอลมาอยู่ที่แลมพาร์ดของทางดิเพอรี่บุกจากซ้ายไปขวาสลาตันอิบราฮิโมวิชครับผมฟอนโดตอเรส คิชไลตัดไปได้ครับมาที่เน็ตเวตเน็ตเวต ขึ้นมาคริสเตียโนโรนัลโด โอ้โหแต่จ่ายครับโดนมาติดตัดไปได้ครับแลมพาร์ด สลาตัน สลาตันยกครับผมโอ้โหลูกนี้ฟอร์นันโดตอเรสหลุดขึ้นมาฟอร์นันโดตอเรสยิงไปสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหดิเพอรี่พลิกสถานการณ์ครับขึ้นนำครับผมจากโดนนำไปก่อนตอนนี้ทางคิชไลครับต้องแก้เกมเลยทีเดียว นะครับ การแข่งนี้ก็จะเป็นการแข่งนัดเดียวนะครับผมพบกันหมดครับระหว่างนักแข่งของทางขับ ดับเบิลยู ดี ซี แปด คน นะครับเพื่อที่จะคัดเอาห้าคนที่ดีที่สุดนะครับไปแข่ง ในการแข่ง วันที่สิบมกรานี้นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้น่าจะโพสต์ลงหลังจากที่มีการแข่งแล้วนะครับ จะให้เพื่อเป็นการดูฟอร์มไว้เฉยๆ เน็ตเวต มาที่ลุยส์โซเรส ลูคัสโพโดสกี้ เซอร์กุนอาเกโร่ครับโอ้โหลุยส์โซเรสลูกนี้ซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห ลูกนี้ครับ น่าได้ประตูมากๆครับผมทางฝั่งคิเชนไล แต่ทำไม่ได้ก็ต้องมาบุกกันต่อครับ บุกกันต่อตอนนี้บอลโอ้โหเตะมาคุกคิกคุกคิกติดโลโฮเล็กน้อย บอลไปที่รามอส ขึ้นมากุนอาเกโร่ยิงอือหือมาโดโนเซฟครับผม คิเชนไลบุกเยอะกว่านะครับแต่สกอร์ตามหลัง ตอนนี้ดิพอรี่ครับ บอลมาอยู่ที่เนมันยามาติช มาติช มาที่ฟิลิปเปลุย แฟรงค์ลัมพาร์ดขึ้นมาครับคริสเตียโนโรนัลโดโฮโฮล้ำหน้าไปก่อนนะครับลูกนี้ นาทีที่หกสิบสองครับผมดิพอรี่นำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง บอลมาอยู่ที่รามอสอลองโซเน็ตเวทศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ขึ้นมาที่โซเรสและต่อที่กุนอาเกโรกุนอาเกโรแตะมาโซเรสลูคัสโบโดสกี้หลุดขึ้นมาโอ้โหยิงไปไหนครับ ลูกนี้ยิงอย่างน่าผิดหวังจริงๆ น้อยเออเตะขึ้นมาครับผม บอลมาอยู่ที่ อิบราฮิโมวิช อิบราฮิโมวิช มาที่อ้าวลูคัสโพโดสกี้โดนตัดครับผมตัดมาได้ตัดมาได้บอลมาอยู่ที่ลุยโซเรสลุยโซเรสขึ้นมาลุยโซเรสมาที่แดเนียลเวส แดเนียลเวสครับผมโดนแลมพาร์ดตัดไปได้ ฟิลิปเปลุย บอลมาอยู่มัสเคราโนเอามัสเคราโนโดนตอเรสตัดโอ้โหแต่ยังแย่งขึ้นมาได้ครับโลโฮขึ้นมาที่มัสเคราโนอีกรอบหนึ่ง มัสเคราโนคิดเชนไลจะทำยังไงครับเวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีบอลมาอยู่ที่ลุยโซเรสลุยโซเรสจ้ำจ้ำจ้ำไม่ได้ครับนิวิดิตบอกจ้ำหาอะไรของมึงไปเตะทิ้งเลย แล้วเตะติดไอ้นี้ด้วยนะเตะติดทางฝั่งของคิชไลออกด้วยดิพอรีแก้เกมครับผม เอาครับ ทางฝั่งดีเพอรี่นะครับผมเปลี่ยนสามคนเลยครับแลมพาร์ดโรนัลโดแล้วก็เมสซี่ออกนะครับผม บอลมาอยู่ที่ฮาเมส ซอนเฮงมิน ฟิลิปเปลุย บอลมาอยู่ที่ ฟิลิปเปลุยอีกทีนึง เอ้ยไม่ใช่เดวิดลุย มีซิวิลิปโปกับดาวิดนะ บอลมาอยู่ที่เซเกอร์กุนอาเกโรเซเกียวกุนอาเกโร มาที่มาติชนะครับผมโอ้โหซอนเฮงมิน สลาตันอิบราฮิโมวิชลุยส์โซเลส โรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้ โอ้โหได้เนียเวสเติมเกมครับแต่ว่าไม่ได้ เวลาก็น้อยลงทุกทีครับโอ้โหคิชเชนไลยังได้บุกอีกทีนึง โลลูคัสเพโรสกี้ เอาโอ้โหลูกนี้ลูกนี้ลุยโซเลสยังได้ไหมลุยโซเลสอือหือนิดเดียว ซอนฮึงมิน สลาตันอิบราฮิโมวิชอิบราฮิโมวิชชิปลูกนี้โอ้โหถึงกับฝังเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับผม นะครับโอ้โห ดีเพอรี่ครับผมน่าจะชนะเกมนี้นะครับเวลาที่เหลือนะครับผม จบเกมครับผมดีเพอรี่ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับผม โอเคขอบคุณมากรอดูเกมต่อไปได้เลยครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยติดต่อไอต้าได้แล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยว
ไอต้าบอกขออาบน้ำไม่ถึงห้านาทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอไอต้าแข่งกับไอนิวเกมแรกไปก่อนแล้วก็ แล้วก็ ไอต้าแข่งกับไอนิวไปก่อนแล้วก็คู่อื่นรอก่อน
โอเคพี่บอกเขาเอง
ดีไหม